สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับเสาร์มือวันเสาร์นี้ผม Konluk lamchee ขอนำพี่น้ำน้องเข้าสู่ครัว Konluk lamchee นะครับเช้าๆมื้อนี้นะครับจะนำพี่น้ำน้องมาทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับซึ่งเป็นปลาบางนะครับแล้วก็ปลาขย้อนนะครับปลาขยอนหรือว่าปลาบางนะครับแต่ละหมู่บ้านอาจจะเอิ้นบ่คือกันนะครับพี่น้องเป็นปลาแม่น้ำซีนะครับปลา ซึ่งถูกหลายครับช่วงนี้นะครับถูกแหถูกอวนหลายนะครับ บางคนก็ได้เป็นลำเรือมาเลยนะครับอันนี้ก็ไปซื้อเพิ่นมานะครับร้อยหนึ่ง <laughs> ปกติก็โลละสองร้อยพุ่นละครับพี่น้องสองร้อยกว่านะครับก็เลยขอซื้อเพิ่นมาอยู่ร้อยหนึ่งนะครับปลาก็มีเป็นปลาบางนะครับก็ เฮาก็ทำการดึงนะครับดึงในส่วนของเงี่ยงนะครับอยู่ข้างข้างข้างหัวออกนะครับมีเงี่ยงเขาดึงออกให้หมดแล้วนะครับกลับมาทำการหมักเกลือแล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยนะครับเครื่องปรุงมีแค่นี้นะครับก็ใส่เกลือกับรสดีนะครับพี่น้องท่านผู้ชม ไปดูที่หม้อกันเลยนะครับหม้อกระทะนะครับผม Konluk lamchee ค้างไว้เดือดแล้วนะครับแล้วก็เติม ในส่วนของ กระเทียมลงไปเลยนะครับกระเทียมนะครับ กระเทียมลงไปเลยนะครับ เคล็ดลับนะครับเคล็ดที่ลับที่สุดนะครับทอดปลาเนื้ออ่อนเพื่อที่จะบ่ให้ติดกระทะนะครับสำคัญขาดบ่ได้ก็คือเกลือนะครับพี่น้องลงไปเลยนะครับ ตัวที่เป็นเคล็ดลับว่าให้ปลาติดกระทะนะครับพี่น้องท่านผู้ชมลงเกลือไปเลยนะครับลงเกลือ เกลือไปเลยนะครับ จะปลาน้อยปลาใหญ่ ขนาดใดก็ตามนะครับ ที่สำคัญบ่ติดกระทะก็คือเกลือนะครับพี่น้องเข้ากับชงนิดนึงนะครับ ชงให้เขาละลายนิดนึงนะครับพี่น้อง ไปเลยครับ ตามด้วยปลาลงไปเลยครับพี่น้อง ทอดลงไปเลยครับ นี่คือเป็นการทอดปลาสดนะครับ นะครับ เป็นการเอาช่วงนี้เดี๋ยวขอจัดปลาลง กระทะให้มัน เรียบร้อยนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าปลาบางตัวมันจะได้ถูกน้ำมันโดนน้ำมันนะครับ แต่ว่าบ่ข้นนะครับบ่ทันได้ข้นนะครับพี่น้อง เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเราไปข้นหลายบ่ได้ครับมันจะมันจะเละนะครับ แต่ว่าคงจะ เละยากอยู่ครับเพราะว่าได้ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับเกลือเป็นส่วนผสม นะครับ สังเกตกระเทียมเนี่ยเราไป ใส่เพื่อดับคาวแต่ว่ามันจะไหม้เร็วนิดนึงตักออกซะนะครับพี่น้อง ตักออกก่อนนะครับ ส่วนที่มันไหม้นะครับ กระเทียมส่วนที่ไหม้ตักออกเลยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขอปิดฝานะครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอปิดฝาหม้อไปสักห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมากลับด้านกลับทางกันนะครับ ง่ายๆนะครับพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ว่าครบห้านาทีแล้วปลาด้านล่างมันจะ สุกกรอบยังนะครับ ว้าว เดี๋ยวเราลองใส่ตะหลิวกลับทางกลับด้านดูนะครับว่า ปลาด้านล่างนะครับมันจะเดือดดีมันจะเดือดหรือจะกรอบยังนะครับ โอเคเริ่มจะเริ่มจะได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ ยังเขายังแข็งเขายังเขายังเหลวอยู่ <laughs> นะครับเนื้อเขายังนิ่มอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนื้อ เนื้อปลายังยังนิ่มอยู่นะครับ รอให้เขาแข็งตัวนิดนึงนะครับจะกลับด้านนะครับพี่น้อง ปลา จะเป็นปลาตัวนี้ปลาปลาเนื้ออ่อนประมาณนี้นะครับจะโลละสองร้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับส่วนมากก็จะเป็นหมกใส่ไข่หมกใส่ผักซี่หมกละเล่ากันนะครับ หมกหม้ออู้หม้อหรือว่าหมกใส่ใบตอง บางท่านก็ไปเฮ็ด เอ่อเขาเรียกว่า ปลาอะไรนะ ห่อหมกห่อหมกกะทิประมาณนี้นะครับเฮ็ดได้หลายเมนูครับพี่น้องแต่ว่าในส่วนของ ปลาทอดกรอบเนี่ยนะครับ ปลาทอดกรอบเฮาคลุกเกลือคลุก ในส่วนของรสดีนะครับทอดกรอบเลยนะครับปลาส่วนนี้เวลาขับไปทอดกรอบอยู่ขายตามร้านอาหารนะครับจานหนึ่งก็หลายร้อยนะครับ สามร้อยขึ้นแล้วไปผมว่านะครับ ปลาประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ นะครับปลาพวกนี้นะครับถ้าไปอยู่ในร้านอาหารจานนิดเดียวนะครับ <laughs> ประมาณสองร้อยกว่าเอ้ยสามร้อยขึ้นหมดแล้วครับพี่น้องนะครับสามร้อยสี่ร้อยไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ตกใจน้ำมันกระเด็นเดี๋ยวขอกลับด้านก่อนนะครับน่าจะได้แล้วล่ะครับพี่น้อง สังเกตดูนะครับหลังจากที่ว่าเราขยับตะหลิวนะครับไปหาปลานะครับมันจะเป็นแผ่นเดียวกันนะครับแสดงว่าก็ใกล้จะกรอบแล้วครับพี่น้อง นะครับเนี่ย ปลาจะเป็นแผ่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเขาเริ่มกลับกลับด้านกลับทางนะครับขันบ่กลับอาจจะไหม้นะครับพี่น้องเดี๋ยวขอกลับด้านนิดนึงนะครับ ขอกลับด้านปลาก่อนนิดนึง นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม กลับทางเลยครับพลิกบับเลยครับพี่น้องอึ๊บ นี่นะครับ ปลาจะเปลี่ยนสีทันทีเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือปลา เคล็ดลับการทอดปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาจะไม่ติดกระทะเลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับเนื้อปลาเขาจะไม่หลุดลุ่ยนะครับติดขอบกระทะติดกระทะนะครับ เพราะว่าเขาลงเกลือไปก่อนนะครับช่วงน้ำมันเดือดร้อนๆเขาก็ลงเกลือไปเลยนะครับ ลงเกลือประมาณจักช้อนหนึ่งนะครับ ปลานี่จะบ่หมัก ในส่วนของชูรสน้ำปลานะครับ กับเกลือนะครับเพราะใส่แค่รสดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นคงจะสุกได้ที่แล้วนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมเริ่มจะกรอบแล้วครับปลาเห็นไหมครับ อันนี้ดำๆนี่จะเป็นกระเทียมกลีบกระเทียมที่ผมเอาออกบ่บ่บ่หมดนะครับ เป็นกลีบกระเทียมที่ว่าผม Konluk lamchee เอาออกบ่หมดนะครับ ตักออกเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมขันเหลืองเราก็ตักออกเลยครับ พี่น้องท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว โอ้หอมครับ เป็นแผ่นเดียวกันแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับ จะบ่ติดกระทะเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เนื้อปลาจะบ่หลุดลุ่ยจะบ่ติดกระทะบ่เกาะกระทะนะครับ เพราะว่ามีเกลือนะครับ อันนี้ปลาไม่จำเป็นต้องเป็นปลาแดดเดียวนะครับ เป็นปลาสดเท่ากับทอดได้นะครับ พี่น้องนะครับ กลับทางเลยครับ อีกรอบหนึ่งครับนี่กรอบเลยครับ พี่น้องท่านผู้ชม กรอบแล้วนะครับ กรอบแล้ว อันนี้เป็นการทอดปลาสดนะครับ เพื่อที่จะให้ปลากรอบแล้วก็บ่ติดกระทะสรุปง่ายๆก็คือว่านะครับนำ เราเทน้ำมันลงไปในกระทะให้เดือดเดือดที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็เติมเกลือนะครับ เกลือแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะครับ เอาละครับพี่น้องสุกแล้วครับ เห็นไหมครับ รอให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักมาค้างไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง นะครับ เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง โอเคครับ รอให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนคือปลา บางนะครับปลาบางปลาปีกไก่นะครับ หลายๆท้องที่หลายๆ พื้นที่อาจจะเรียกบ่คือกันนะครับสำหรับปลาแม่น้ำซีก็มีปลากระย้อนน้อยนะครับปลากระย้อนขี้ลิงหรือว่าปลาบางนะครับปลาบางนะครับ ช่วงนี้ปลาถูกเยอะเลยนะครับพี่น้องลำชีเป็นลำเรือเลยนะครับ นี่ครับเสิร์ฟครับลงจานได้เลยนะครับนี่คือเป็นการทอดปลาสดนะครับพี่น้อง นี่ทอดยังไงถึงไม่ให้ติดกระทะนะครับสังเกตว่าครับพี่น้อง เหลือตัวหนึ่ง นะครับ นี่พี่น้อง สังเกตดู น้ำมันในกระทะยังมีเก่านะครับแต่ว่าเนื้อปลาบ่ติดนะครับเดี๋ยวจะทอดอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องบองไปสำหรับคลิปนี้นะครับเคล็ดลับการทอดปลาสดนะครับบ่ให้ติดกระทะนะครับก็ง่ายๆ ที่ผู้ชายเฮาเฮ็ดได้นะครับแล้วก็แม่บ้านพ่อบ้านทุกคนเฮ็ดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องปองปายนะครับที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งกดระฆังเพื่อรอรับทราบคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Konluk lamchee ว่ามีคลิปมาฝากพี่ตอนน้องแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับเนาะก่อนจากการเช็คเช่นเคยเหมือนเดิมครับขอพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนร่ำรวยกันทุกคนนะครับกลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ